ค่ะ อาเบลล่าจ๋าพูดถึง
วันนี้มาร่วมเปิดตัวใหม่
ThePortraitExpert
ใช่ค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ Oppo นะคะ วันนี้เปิดตัวค่ะ OPPOReno8Series5G ค่ะให้คุณถ่ายภาพ
อ่า
Portrait สวยได้ในแชะเดียวค่ะ
ได้ลองแล้วหรือยัง
ได้ลองแล้วค่ะ
อืม
ทาง Oppo ส่งมาให้ลองที่บ้านชอบมาก คือมันมีหลายฟังก์ชันมากค่ะ
อืม
สามารถแบบปรับแต่งให้ภาพเราดูสวยได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็สามารถเปลี่ยน
ค่ะ
background พื้นหลังให้เป็นไฟ bokeh ให้เราสวยโดด
อืม
เออ
เด่นขึ้นมาได้
อย่าง Oppo เขาขึ้นชื่อเรื่องถ่ายภาพอยู่แล้วอย่างรุ่น
อืม ถ่ายภาพ
ใช่ค่ะ
นี้มัน
อันนี้ก็คือความชัด
พิเศษขึ้นไปอีก
ชัดที่สุดเนี่ยคือ 64 ล้านพิกเซลเลยค่ะ ฉะนั้นก็คือมันได้ทั้งเรื่องของความชัดเรื่องของความสวยงามด้วยค่ะ
ตอบโจทย์เราเลยไหมคะ
คือทุกวันเนี้ยเราสื่อสารผ่านภาพถ่ายอยู่แล้วเราถ่ายทุกอย่างที่แบบมันผ่านเข้ามาในชีวิตเราทั้งแบบจะสายคาเฟ่สายท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ เออ อืม
ค่ะ
อืม
คือใช้งาน
เราสามารถใช้ Oppo จบในเครื่องเดียวได้
อ๋
อ่
เลย
อ
า
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
โอเคฝาก
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ
โอ้
OPPOReno8Series5G นะคะ ใครที่อยากถ่ายภาพได้สวยๆนะคะ มาลองใช้ Oppo ดูค่ะ
ปังมาก
พูดอ่ะ congratulation ค่
พูดถึงกระแส
ยินดีค่ะนางเอก
ะ
congratulation นางเอกสอง
นางเอก
200
นางเอก
200 ล้านค่ะ
200 ล้าน
จะทะลุสามแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งเป้าไว้ที่ห้าหรือพันดีค่ะ
ไม่ได้ตั้งเลยค่ะแต่
อ่
อืม
ว่าคือเหมือนแบบทีมเขาก็ตั้งไว้เป็น
า
step แหละที่จริงค่ะ
อืม
อืม
จ้ะ
แล้วเล่าถึงความลุ้นของเราได้ไหมคะแบบกับตัวเลข
แต่ละวันว่าจะยอด
ตัวเลขในแต่ละ
เออ
วิ่งยัง
วันมันออกมาทุกวันอ่ะเบลล่า
จะบอกว่าช่วงนี้ก็แบบใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนิดนึงสารภาพ เพราะว่าก็ฝนตกน้ำท่วมเยอะเราก็เข้าใจ
อืม เออ
ค่ะ
ได้ว่าคนอาจจะไม่สะดวกไปดูแต่ว่า
อืม
ช่วงนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีฝนแล้วนะคะ
อ่
<laughs>
จริง
า
ค่ะยังไงฝากเข้าโรงหนังด้วยนะ
ลุ้นทุกวันไหม
ก็ลุ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าก็จะมีทีมงานส่งยอดมาให้ดูทุกวัน
อัปเดต
ๆจริงๆวันแรกหลังจากเข้าฉายวันแรกแล้วอีกวันหนึ่งเปิดมา50
ค่ะ
50 ล้าน
ล้านอะไรเงี้ยเบลเป็นความรู้สึกยังไง
ก็
อืม
ตอนนั้น
เซอร์ไพรส์มาก
โอ้
อืม
ค่ะคือเอาจริงๆยุคนี้ก็คาดเดายากด้วย
ค่ะอืม
เพราะว่ามันมีแบบเรื่องแบบหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคนยังให้การตอบรับที่ดีมากๆก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
จ้ะ อืม
อืม
ขอบคุณทั้ง50ล้านแรกแล้วก็ยอดต่อๆมาด้วยค่ะ
เหมือนมันเป็นหนังที่คนแบบเหมือนจูงมือเด็กจูงมือคุณตาคุณยายไปดูมันเป็น
อยากดูเออ
ทุกเพศทุกวัย
ภาพแบบน่ารัก
คือด้วยความที่ละครก็ดูได้ทั้งครอบครัวด้วยเด็กดูได้ไปถึงแบบผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะก็หนังก็เหมือนกันค่ะก็จะได้เห็นภาพที่น่ารักๆแบบนี้แล้วก็สามารถชวนกันไปได้ทั้งครอบครัวเลย
อืม อืม
มันมีคนใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยไป
ค่ะ
ไปดู
ดูด้วยเป็นยังไง
ใช่ก็ชื่นใจค่ะเพราะว่ามันก็เป็นคำตอบนะเหมือนแบบเขาอินแล้วเขาก็รักในหนังในละครของเรามากอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนมันทำให้ชุดไทยมันกลับ
อืม
กลับมาด้วยไหมอ่ะ
มา fever ด้วยมั้ย
ใช่ค่ะด้วยตัวของเบลเองด้วยที่เป็นแม่เกสรแต่งตัวแบบ มีความทันสมัยมีหมวกมีอะไรก็จะทำให้การแต่งตัวสนุกขึ้น
ดูล้ำดูล้ำอืม อืม
ในโซเชียลคนก็
ด้วย
cover กันเยอะมาก
ใช
ค่
่
คนเป็นแม่เกสรกันเยอะใช่ไหม
ะ อืก็ขอบคุณมากๆค่ะ
จริงๆตัวเบล
เหมือนเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคนเออไอคอนของการใส่ชุดผ้าไทยไปแล้วเหมือน
ไอคอน
ผ้าไทย
กัน
อ๋อก็ยินดีนะคะยินดีมากๆเลยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนใส่กันเยอะๆแหละ
อืม
เห็นเบลบอกว่าตอนดูรอบสื่อมาแล้วแต่ก็
ส่วนตัวไปดูกี่รอบ
ไป
คือจะชวน
จะไปดูอีก
ดูอีกรอบ
อ่า
คุณแม่ไปดูอีกรอบนึงเพราะว่า
ใช่ค่ะไปดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าขอยอมรับว่าแบบรอบสื่อยังโฟกัสไม่ได้
โอ้โห
<laughs> มันตื่นเต้นมันลุ้นเพราะว่าเราดูในฐานะคนทำงานเราก็จะดูแบบ
เออเออเอ อืมอืม
เออ
CG เฮ้ยอันนี้เราถ่ายใน
ยังไง อื
อ่าจับผิด
กรีนอย่างเงี้
อ่
จับ
ย
ม
อ่า
เหมือนนึกว่าตอนนั้น
า
อืม
ถ่ายยังไง
ใช่ CG สวยอุ้ยหน้าเรามุมนี้รอดปะเนี่ย
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยจะดูเป็นแนวนั้นไปก็เลยต้องไปดูอีกรอบนึงแบบสงบสงบ
อ่า
อ่
อ่า
ค่ะ
า
อืม
แม่
คุณแม่ดู3รอบแล้วก็
โอ้โ
อ๋อ
ยืนยันว่าจะดูไป
ห
อ๋อ
เรื่อยๆจนกว่าจะออกโรงค่ะ
ค่ะ โอ้
ดูกับใครคะ
อ๋อเหรอ
โห
แม่ชวนคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
ใช่คุณแม่เขามีแขกเยอะมีญาติอย่างเงี้ยก็ว่าจะพาคุณยายไปดูด้วย
อ๋อ ค่ะ
อ่
ค่ะ
ส่วนตัว
า
แม่ก็ไม่มี limit เหมือนกัน
กี่รอบอะเบล
ตอนนี้เบลดูไป2 รอบแล้วก็ว่าจะดูอีกเพราะว่ายังเก็บรายละเอียดไม่หมด
สองรอบ อื
ไอ้อีกกี่รอบถึงจะละเอียดครบอะคะ
ม ถึงจะละเอียดพอ
จนกว่าจะออกจากโรง
โอ้
เออทุกเวลาเราดูหนังเรื่องนี้มันเป็นความรู้สึกยังไงเบล
เก๋
อืม
อืม
สำหรับเบลนะคะมันอิ่มอ่ะมันรู้สึก
อืม อืม
อืม
แบบมันมีหลายรสชาติด้วยมีทั้งเรื่องของความรักเรื่องการบู๊เรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเบลรู้สึกว่ามันมีแบบทุกรสชาติแล้ว
อืม
อืม
ก็ตอนเดินออกมามันยิ้มแล้วมันก็มีความสุขแบบไม่รู้ตัวเบลรู้สึกนะว่าถ้าใครที่แบบแบบเครียดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาดูก็คลายเครียด
เออ อืม
อืม
ได้
อย่างคนทำงานเองมันหงายหายเหนื่อยไหมพอเห็นตัวเลขเห็นกระแสตอบรับ
มวลมวลบุก
อืม
หรืออะไร
หายเหนื่อยค่ะความจริงก็คือหายเหนื่อยตั้งแต่วันแรกตั้งแต่แบบทุกคนที่มี
อืม
feedback กลับมารวมถึงก็เห็นคลิปแบบคุณตาคุณยายจูงมือกันไปดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชื่นใจรวมถึงเด็กๆที่
อืม
อ่า
เอาเงินออมแล้วก็พาคุณแม่เขาอะไป
อ๋อ
อืม
ดูคือเราไม่คิดว่าแบบโหอะไรมันยิ่งใหญ่
อืม
มันจะขนาดนี้
ในใจเราอะก็
จ้ะ
อืม
ฝีมือผลงานมัน
ขอบคุณ แฟนๆทุกคน
ฝีมือผลงานมันประจักษ์อยู่แล้วแหละแต่ก่อนที่หนังจะเข้ามันมีแบบเสริมดวงอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบ <laughs> เออเออนิด
ไปมูอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออ
นึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็มูอยู่เหมือนกัน
เอาให้ถึงเป้าอ่ะมีไหม
เออให้มันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมลูก
อืม
คือก็มีไปไหว้แหละเพราะว่า
อ่า
คือด้วยความที่มีบุคคลในประวัติศาสตร์จริงแล้วก็
บริษัทอืม
ค่ะ
มีแบบอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเหมือนไปขอขมาไปแบบอะไรนิดนึงว่าบางทีการแต่งตัวของเราอาจจะไม่ตรงกับยุคขนาดนั้น
อืมอืม อื ม อืมอืม
อ่า
แบบแต่ว่ามันเพื่อแบบ character อะไรประมาณ
อืม
อ่า
เนี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ขอยอดไม่ได้อะไร
อ๋อ
อ่า
จริงๆเบลเชื่อเรื่องพวกนี้ประมาณไหนเรื่องมูเตรูเรื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอืม
มูเตลูเรื่องไหว้เรื่องขออะไรเงี้ย
คือเบลอะมองว่ามันเป็นเรื่องราวหรือว่า ตัวละครที่เคยมีจริง
อืมอืมอืม
อืม
ฉะนั้นเราก็คือแบบเหมือนเราคล้ายๆว่า
ทำความเคารพ
<laughs> ให้เกียรติแล้วก็บอกกล่าวอะไรประมาณเนี้ยแหละ
อืมอืมอืม
อืมหลายที่ไหมคะ
ค่ะ
หลายที่ไหม
หลายจุดไหม
ไปมาหลายที่ไหม
ก็หลายอยู่
อืมหลายจุด
แนะนำสักทีได้ไหมคะ เออ
ก็หลักๆก็จะเป็นแบบเหมือนวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
มีบนบ้างไหมอ่ะ
อันนี้คือไปเองส่วนตัว
ไปกับทางทีมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทาง GDH Broadcast
ไปที่ อยุธยาหรือว่ายังไงคะ
เบลไม่ได้ไปอยุธยาค่ะแต่ว่าก็ไปตั้งแต่ตอนช่วงก่อนเปิดกล้องด้วย
ค่ะ อืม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 ถึงขั้นต้องบนไหมอ่ะ
เออไม่ใช่ว่า ค่ายจะมีโปรเออ
ไม่บน
ไม่
ไม่
กลัว
บอล
บนนะไม่กลัว
กลัว
เออเออ
เออเออเออ
อ่า
ค่ะ
เอ
นึกว่าจะมีโปรเจกต์แคมเปญแก้บน
แกบน
เออ
แต่ไม่รู้ว่าทางออฟฟิศเขาได้ขออะไรไปหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
อ่ะอย่าง
ค่ะ
ถ้า
วันรอบสื่อเบลบอกว่าแบบต้องได้100 ล้านถ้าไม่งั้นขาดทุนแสดงว่าตอนนี้ได้ทุนคืนหรือยัง
ได้ทุนคืนแล้วนะ
เบลคิดว่านะแต่เบลไม่แน่ใจเพราะว่าเบลไม่รู้ว่าแบบทางทีมเขาใช้งบ PR
เออ เออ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  ทุนไปเท่าไหร่
อ่า
หรือว่า
อืม
อะไรหลังจากนั้นเยอะแค่
อืม
อืมอืม
ไหนค่ะ
แต่ตอนนี้หนังก็กำลังจะเตรียมออกฉายในหลายๆประเทศ
อืมอืม
สี่
ด้วยเบลมี
อืมอืม
ค่ะ
plan กับตรงนี้ไหมคะหรือว่ายังไง
มีต้องไปเดินสาย
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้มี plan ค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
คือถ้าแบบมีจัดหรืออะไรก็ยินดีค่ะ
อ่
อืม
พูดถึงฝากถึงแฟนๆต่างประเทศที่จะได้ดูอีกสี่ประเทศก่อน
า
อืม
ค่ะก็ฝาก International Fans ด้วยนะคะก็ฝากสนับสนุนบุพเพสันนิวาส2ด้วยค่ะ
อืม เบลวางตัวเลขไหมคะว่าจะเป็นนางเอกกี่ร้อยล้านดี
กี่ร้อยล้านกี่พันกี่พันดีคะ
อยากสักเท่าไหร่อยากสัก
อย่าคาดหวังเลย
เอ
เออ
เดี๋ยวผิดหวังเอาเป็นว่าเท่าไหร่เท่านั้นเราถือ
อ
เออ
ว่าการที่คนมาดูหนังแล้วมีความสุขได้รอยยิ้มกลับบ้านนั่นคือกำไร
เออ เอ
อ่
เออ
แต่ไอ
า
อ
ก็บอกว่า500 ล้านขั้นต่ำนะ
ใครนะคะ
ไอ
500 ล้านขั้นต่ำ
500 ล้านขั้นต่ำ
ไอบอก
ไอพาลีไอพาลี
ปารีส
ก็ตามนั้นละกันอ่ะ
อ๋อ เออ
โอเคค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอถามละครนิดนึงวันก่อนไปสั่งพี่โป๊ปเรื่องพรหมลิขิตบอกว่าฉากที่เข้ากับเบลยากที่สุดคือที่ต้องเล่นเป็นเขาเป็นลูกและเบลเป็นแม่
เออ เป็นแม่ เออเวลาเขามองหน้าเราเป็นแม่ไม่ได้
เขาบอกว่าเขามองเราเป็นแม่ไม่ได้
ก็เราแบบ
เราสวย
อ่อนเยาว์หรือเปล่า แซวแซวไม่หรอกค่ะคือตอนที่จะต้องเล่นเป็นแม่ลูกกันจริงๆจะ
เออ
อืม
ต้องทำสมาธิเยอะมากด้วยความที่หนึ่งคือไม่เคยด้วย
อืมอืม อืม
อืมเขาเล่นเป็นคู่รักกัน
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่เคยแบบเหมือนต้องเล่นเป็นแม่ของคนที่อายุแบบรุ่นนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เป็นแม่ โตแล้ว เออ รุ่นนี้
แล้ว
ใช้คำว่ารุ่นนี้
ก็คือ เหมือนก็ใส่ inner แหละ
อืม
เชื่อไม่ต้องแบบไปคิดวอกแวกถึงแบบพี่โป๊ปมาเล่นเป็นลูกฉันคือไม่คิดเลย
อืม
เออ
เราแค่โฟกัสว่าแบบนี่คือพ่อฤทธิ์
เออ
ของแม่การะเกด
เออ
เขา
อย่าง
เออลูกแม่
บอกว่าใช้สมาธิกับฉากอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเราด้วยไหมใช่ใช่
ค่ะพี่โป๊ปใช่ไหม
อืม
ด้วยค่ะพี่โป๊ปอะเห็นเลยว่าตั้งใจเป็นพิเศษเพราะว่าปกติก็จะมีแวะเล่นบ้างแต่ว่าพอต้องเล่นเป็นลูกเราจริงๆก็แบบตั้งใจ
อืม เออ เพราะเขาเครียดไง
แต่เขา
อืม
เขาบอกว่า
คือเอาอย่างนี้ละกันคือกลัวแบบกลัวมันจะไม่สมจริงด้วยกลัวอารมณ์ไม่ได้ด้วย
เออ เออ
อืม
อยากให้คนที่ดูอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโป๊เปลแต่ว่าก็เป็นแบบแม่การะเกดแล้วก็พ่อฤทธิ์
อืม
อืมเขาก็แซวว่าอยาก
เขาบอกว่าเขาขอให้เบลแต่งหน้าแก่กว่าหน่อยได้ไหมแต่เราบอกว่าไม่ได้หนูต้องสวย
แต่งแก่หน่อย
เออ
ไม่จริงไม่ได้พูดไม่ได้บีบอะไรเรื่อง
เออ
makeup เลยคือตามแบบที่กองเขาจัดให้เลยค่ะ
เออ อ๋อ
แล้วเราต้องแบบอย่างเป็นแม่เราต้องแบบอายุมีอายุเบอร์ไหนคะในเรื่อง
อืม
คือด้วยความที่เป็นแม่ยังสาวก็เลย ด้วยความที่ character ของเกสุรางก็เป็นคนแบบร่าเริงด้วยฉะนั้นก็คือมันจะไม่ได้โชว์ออกมาทางแบบ
หลายช่องทาง
physical สักเท่าไหร่แต่ว่าการแต่งตัวก็จะเป็นแบบคุณแม่มากขึ้น
อืม
ค่ะ
แล้วเรามองพี่โป๊ปเป็นลูกได้ไหมคะ
ลูกคน อ่า
ก็ถ้า ในบทบาทในการทำงานก็ได้ค่ะ
อ่าลูกคนนี้ขี้อ้อนไหมคะ
เขาก็จะชอบเล่นแบบแม่ครับแม่ครับ
เออ อ๋อ อ๋อ
มาจับ
เออเออ
ค่ะ
เอ็นดูลูกโตเชียว
<laughs> ค่ะ
อ่ะ
พี่เบล
ถามเรื่องประเด็นลีน่าจังนิดนึง
มัน นิดนึงเนาะมันมีประเด็นดราม่าขึ้นมา
เน็ตไอดอลรุ่นใหญ่
เน็ตเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่เขาพูดถึงเรา
เขาพูดถึงเราเขาพูดถึง
เราได้เห็นข่าวบ้างไหมอะไรเงี้ยที่แบบเขาพูด
เราเห็นคลิปหรือยังเบล
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะ
อ่ะ
ที่เขาเราไลฟ์สดพูดถึงเรา ว่าแบบว่าหนังบุพเพดังได้เพราะว่าเขาด่าเรา ถามมาตรงๆเลยแล้วกัน
เออ
เอาเป็นว่าขอบคุณคุณแม่ลีน่าที่นึกถึงแล้วกันนะคะ
เออ
ค่ะ
เออ
แล้วเขาบอกว่าทำไมถึงลืมเขาเขาด่าจนดังเลยนะเขาว่าอย่างนี้
อ๋อ
หนูคิดยังไงลูก
เขาบอกขอบัตรสักใบก็ไม่ได้
เออ
เออ
อยากดูหนังฟรีสักใบหนึ่งก็ไม่มี
เดี๋ยวส่งบัตรให้ค่ะแม่
อ๋อ
เดี๋ยวส่งบัตรไปให้ค่ะ
เออ แต่ก็ไม่ซีเรียสเนาะที่เขาออกมา จ้วงเราขนาดนั้น
ไม่ซีเรียสไม่
ขำ
เออเออ
ซีเรียสค่ะ
แสดงว่าส่วนตัวก็ยังไม่ได้เห็นคลิปนั้นหรือที่มันเป็นไวรัลอยู่
ไม่ได้เห็นค่ะ
เออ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 
ว่าตอนนี้หนังก็200ล้านไปแล้วเนาะ
ค่ะ ไม่เกี่ยวกับยอดหรอก
อ๋อ
จริงๆเขาก็เป็นแฟนคลับท่านหนึ่งของเรา
ค่ะ
ใช่
อืม
โอ้ค่ะ
คอยติดตามเชียร์เราตลอดแต่ว่าเราอาจจะลืมบุญคุณเขาเขาบอกแบบนี้
เออเขาพูดแบบนี้เขาพูดแบบนี้เขาว่าอย่างนั้น
เออเขา
ไม่เคยลืมบุญคุณใครที่สนับสนุนเลยหรือว่าแบบเป็นกำลังใจให้เราอะนะคะขอบคุณมาก
เออ
อยากฝากบอกไหมน้องเบล
ๆเกรงเลยนะเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวส่งบัตรให้ค่ะแม่
มา ออนออนแม่ซะหน่อยบอก
แม่ค่ะ
โอเค
เออ
รักนะคะ
เออ
ขอให้แม่อวยพรให้ถึง500
ค่ะ แม่อวยพรให้เบลด้วยนะคะ
เออ
เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเบลล่าต้อง
ดีมาก
เก่งทุกเก่งทุกฝ่าย
เกรงเชียว
ฉันก็เก่งเบลก็เก่ง
เก่งมาก หนูเก่งมาก แล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่
เออใช่เราต้องอธิบายไงใช่เพราะน้องมันทำงานไม่ได้ดู พี่จอยให้น้องดู
เบลทางนี้ก่อน
เออ
แรงเวอร์
ก็ตรงนี้นะจ๊ะ
อ่ะเบลจ๋า เบลจ๋ากล้องนี้นะลูกหนึ่งสองอีกทีลูกหนึ่งสองเบลกลับมาที่เดิม ก่อนเข้า หนึ่งสอง
สวยมาก ที่สุดลูก
ขอกันนี้หน่อยไหมที่หนึ่งนะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค